ไม่สบาย ไม่สบาย มาเที่ยวข้างนอกกันวันนี้ ไอ้แมวข้างบ้าน แมวข้างบ้านชื่ออะไร วันนี้รู้ชื่อแล้วนะ หนูชื่อจากัว แล้วสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ โอ้ย สนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เสียงอะไรวะ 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 อะไร ให้พี่อ้อมมาเนี่ย วันนี้มาเที่ยวบ้าน เฮ้ย ไม่ลงด้วย โอ้ยมุดมุดมุดอายอายอาย อายหรอก ไม่อยากลงเลยนะเนี่ย ไม่เคยคิดอยากลงด้วย มุดมันอย่างเดียว ไปยัง ไปยัง ไปซื้อของก่อน